คำเตือน รายการนี้เป็นรายการทั่วไปที่เกี่ยวกับคนตาบอด ไม่มีภาพ แต่มีเสียงให้ฟังเพียงอย่างเดียว สำหรับคนตาดีนั้นอาจจะต้องให้คนตาบอดแนะนำบ้างในการรับฟัง
โอเค สวัสดีครับ ไม่ได้มารีวิวเกมนานมาก ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงอยู่บ้านใช่ไหม ก็ลองมาดูเกมนี้กันดีกว่า ชื่อ
Rhythm Rage.
Rhythm Rage นะ เป็นเกมกดเข้าจังหวะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง ก็คือกดลูกศรขึ้นลง เลื่อนเมนู กด Enter เข้าไป แล้วกด ตามที่เกมบอกก็มี Space กับ Enter จะมีอะไรอย่างอื่นก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ ลองดู ตอนแรกก็เป็น Enter อย่างเดียว ต่อมาก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น นี่จะลองอันที่เราแบบ เคยเล่นแล้วมันดี เล่นให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไง หนุกจริง กดเข้าจังหวะ เป็นเกมสันทนาการที่ดีมาก ลองดู
Packs.
เอ้า กดผิด
Readme.t. Rhythm Rage.
โอเค เข้ามาในนี้
Packs. Game.x.
เข้ามาในโฟลเดอร์
Rhythm Rage.
Rhythm Rage Rhythm เข้ามาในโฟลเดอร์แล้วก็ จะเจอกับ
Packs 1 of 8.
มี 8 อัน มีแพ็ค ก็เป็นแพ็คที่บางเว็บ ไม่ใช่บางเว็บ ผู้ผลิตเขา ทำไม่ให้โหลดเพิ่ม มันก็จะมีเพลงเพิ่ม มีจังหวะแปลกๆ ให้เราลองเล่นกดตาม อะไรอย่างนี้
Changes.txt 2.
อันนี้เป็นเวอร์ชัน
Game.x 3 of 8.
อันนี้เป็นตัวเกม
Mod 1.4 of 8.
อันนี้เป็นชื่อ ซาว อันนี้ช่างมันเถอะ
Document parser dot readme dot sound.
เนี่ย ไฟล์พวกนี้มันอย่าไปสนใจ เราสนใจแค่
Game.x 3.
เพราะว่าต้องระวัง อย่าให้ Defender มันกินเข้าไปนะ อันนี้ Defender มันชอบกิน แต่มันไม่ใช่ไวรัสนะ มันไม่ใช่แบบตัวอันตราย อ่ะ เข้าดูแล้วกัน ลองดูลองดูลองดู
Rhythm Rage 5.0.
Oriol Gomez presents Rhythm Rage.
กด Enter ข้าม Intro นี่มีเสียงโหลดด้วยนะ
Welcome. Use the up level select. Store current credits 807. Level select. Exit. Level select.
อันนี้ก็จะเป็น level select จะ เอาเวอร์ชัน
Level select menu 10 Crazy Cruel Kings and Forza Farsa.
ไหน
OK. Cruel Kings and Iron Man. Crazy Beats. Cruel Forza Farsa. Kato's memory. Super.
อู้อันนี้ได้ซูเปอร์ อันนี้ดีจัดนะ ลองดูแล้วกัน จะไม่รีวิวเยอะ เขาบอกว่าสามารถกด page down เพื่อเบาเสียง music กด page up นี่ไงล่ะ เพื่อเร่งเสียง page up นะ รวมแล้วก็เป็น page up บางคนอาจจะเรียก page up page up อย่างเงี้ยนะ <laughs> บางโปรแกรมอ่านพาจูบบ้าจริง page up page up โอเค
Crazy Factor. Locked. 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 Locked.
นี่ล็อกล็อกล็อกก็คือยังไม่ได้ปลดนะครับ
Locked. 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 Crazy J Forza Farsa. OK. Jato's memory. Super.
โอ้ music นี่เราสามารถเบาได้เร่งได้ดี เมนูก็ การตั้งค่าก็เหมือนเกมพี่บ่าทั่วไปแหละ ลองดูแล้วกัน อ่ะ เรามาไปเลยแล้วกัน ไม่ยาวแล้ว
Forza Farsa. OK. Jato's memory. Forza Farsa. Cruel Kings. Crazy Beats. OK.
นี่ชื่อเลเวลของมันก็จะมีตามระดับ
Rhythm test. Crazy Beats. Oh, Cruel Kings and Forza Farsa. OK. Jato's memory. Super.
อ่ะ เอานี่ดีกว่า Jago Memory เนี่ย
What do you want to do? Cancel. Tutorial.
เรามาฟัง tutorial กันก่อน
Hi, I am Jato.
สวัสดี ฉันชื่อเจโก้
But I think my spirit might be changing into a goldfish because I'm losing my memory and I'm starting to forget my combos.
อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะ เขาก็ประมาณ ว่า
Can you help me? Thank you.
ให้เราช่วยจำ ว่าวิธีใช้คอมโบ ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าเขาได้ลืมไปแล้ว
You will hear a series of sounds, and you will have to memorize them so that you can then press the right key. But don't worry, I will tell you beforehand how many beats you need to memorize. It's not much.
มันไม่เยอะไม่มาหรอก ไม่เยอะอะไรมากมาย เดี๋ยวเขาจะคอยบอกแล้วกันว่าต้องอะไรยังไง
This means you have to memorize one beat.
อันนี้หมายความว่าจะเป็น1บิต
This means you have to memorize two beats.
อันนี้หมายความว่าจะเป็น2บิต
Let's hear the sounds now.
เรามาฟังเสียงดู
This sound is for the space bar.
อันนี้เสียงสำหรับ Space Bar
This sound is for the enter key.
อันนี้สำหรับ Enter
Okay, let's see with some cool music.
โอเค เรามาลองฟังกับเพลงเพราะๆกันดู เพราะจริงแหละ เพลงนี้เพราะมาก เพราะมาก ชอบชอบชอบ Space Space Enter Enter Space Space Enter
Oh yes, every time you get the three sounds in a series of three, you get a triple combo.
เร็วไหมเร็วไหม เขาบอกว่าถ้ากด ได้ติดต่อกัน3ครั้งเท่ากับเราติดคอมโบ
Okay, are you ready?
โอเค พร้อมนะ
Good luck.
โอเค ขอให้โชคดี
What do you want to do? Cancel.
เราจะทำไงต่อไป มันจะมีให้เราเลือก
Play.
play
Perfect run left parent, minus 500 creds right parent.
ถ้า perfect run เนี่ย <coughs> มันเอาไว้สำหรับฟังเพลงนี้เปล่าๆเฉย
You can listen to the soundtrack only when you get a perfect.
ๆถ้าเราได้ perfect เราจะได้ฟังเพลง1เพลง
Cancel.
ที่เราชอบ
Play.
อ้าว ลองกด play นะ ลองดู เอาลองดูแล้วกัน นะ เชียร์เชียร์เชียร์ เชียร์กันหน่อยอย่าลืม beat นะ ใครอยากเต้นก็เต้นเลย มันเป็นเกมแบบกดเข้าจังหวะ หายใจลึกๆทำใจให้ร่มๆ กด Space กับ Enter เท่านั้นตามจังหวะที่เขาบอก1กับ2 beat อุ๊ย โอ้โห ยากจริงว่ะ แต่หนุก หนุกปะล่ะ ยังไม่จบยังไม่จบ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย โอ้ย
Let's see. Pretty good 97%.
ได้97โอ้เกือบ100 ว่ะเว้
Pretty good 97%. Press enter to continue.
ย
Level select menu colon. 6 available levels. 10 are locked. Go back.
น่าเสียดายจริงๆเลยอ่ะ น่าเล่นอีกทีนะ พยายามทำให้ได้อ่ะ <laughs> แต่หนุกจริงเกมเนี้ย ฟังแล้วก็ลองไป เล่นกันดูแล้วก็อยากให้สนุกกัน ปุ่ม Space กับ Enter เห็นเวลามีประโยชน์จริง อ่ะ โอเค รีวิวนี้มีแค่นี้แหละจริงๆ จบจริงเกมนี้
Rhythm test perfect. Crazy beats okay. Cool things and dying memoirs of potatoes crazy back block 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 block. Welcome. Use the up and down arrow keys to choose level select sort down people G delete X level select exit.
อ่ะ โอเค exit นะ โอเค ลองฟังดูนะ ไม่ยาวไม่ยาว โอเค bye bye.